สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน สวัสดี วันนี้เป็นอีกวันครับ พามาล่าแต้มใหม่ครับ นี่ครับ พรานยี พรานเหยงครับ แล้วก็ผมครับ กง ยอด พรานครับ วันนี้เอามาสามขุนพลครับ นี่แดดดี้ครับ เจาก้า แล้วก็แม่ทองครับ แม่ทองเป็นลูกของไอ้ตั้งนะครับ ไอ้ตั้งที่คลิปที่ไปล่าที่เจอสามตัวนั่นครับ ถ้าใครไม่ได้ดูก็ไปดูคลิปย้อนหลังครับ คือลูกของไอ้ตัวที่ตั้งนะครับ วันนี้เวลา ตอนนี้เวลาบ่าย 1 บ่าย 2 นะครับ แล้วก็ลองติดตามชมดูครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม มันจะมีจ้ำอยู่ลุ่มนี่นะครับ เดี๋ยวเราพอเนาะ ไปหาแลนบ่ต้องไปเจ๊าครับ ประมาณเที่ยงๆ ก็ไปก็ได้ครับ ตอนเจ๊าแลนมันบ่ใค่ลงเตี้ย ถ้าลงถึงแม้จะลง แต่ว่ามันลงบ่ไกลๆ จากเก๊า ถ้าหมาไปบ่ตรงจุดมันจะบ่ได้กินครับ ลอง ว่าจะปะหยังก่อนนะครับเนอะ แม่ทอง เอ้ย ทองไป หมาหนุ่มครับ ลูกมันออกจุบเดียวอยู่ ส่วนจ่องก้าเนี่ยอายุประมาณ 3 ปีครับ แต่ว่ามันกำลังเกิดลูก จุบเดียวอยู่ครับ คอกเดียวอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ว่ากันนะครับ หมาพรานยีเห่าแล้วครับ เมื่อกี้วอมาครับ เดี๋ยวผมวอไปใหม่นะ อยู่ไหนก็ อู้ไทยกะ ป้อ เขาบ่ฮู้แน่ อยู่ทางบนหรือว่าลุ่มนะ
ทางกลางแหละ
อยู่ทางกลางเนาะ ตี้เก๊าไม้สองเก๊าใหญ่ๆ หั้น สูงๆ หั้น กลาง ทางยังมีกลางนะ บนนี้ครับ วอ 1 เรียกวอ 2 ได้ยินแล้วเปลี่ยน
วอ 2 ได้ยิน
สมัยนี้ต้องใช้วอครับเพื่อนๆ โอ้ แลนจ๊อกนี่เนาะ หันก่อ นี่ น่าจะโลเนี่ย อันนี้เดี๋ยวไปผ่อ บนหมดครับ ตั๋วใดเฮานี่เปื้อน ตั๋วใดเฮา ได้ดีกะ ไอ้ท้องครับ แม่ท้องน่ะ ผู้ที่ผมขายหื้อน้องเขาเนี่ย ลูกมันน่ะ ผู้ที่ผมว่าขาย ไปเจอเนาะ เขาก็มองจะก็ไปเจอเนาะ ปลอดเสียงเหรอ ผู้ที่ขาย 4,000 ครับ แน่แล้ว
<laughs> หมา
ก็ว่าโลหนึ่งเนาะ พอหอยจ๊อกหั่นน่ะ
สิปูอ่ะ
บ้า
บ้าเลยใช่ไหม มึงก็เปกูปูปีปลาเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนเงี้ยนถูเหรอ
เขาโกนก่ะ
ไปใช่เหรอ ผมขอใช่ไหม เดี๋ยวเจ๊กูเงี้ยนดูเหรอน่ะ
ไปยำนี่ ขึ้นเก่าหน่อยๆ ให้มาหันตั๋วเตี้ย
ก็ผมว่าเล่มมาแล้วเนาะ เกินก็ห้อย ร้านผีเราลงเกลียวเนาะ เราผมขอ
บ่ฮู้เหมือนกั๋นนะ แต่หันฮอยจ๊อกลุ่มพุ้นอยู่ ตางปื้นหั้นมีกะก่อน
มันขึ้นตางปื้นไปนี่ ที่เฮาหันขามันย่างตางบนแล้ว
หนึ่งแต้มแล้วครับ ที่แน่ๆ แต่ไม่รู้ว่าไปอยู่กิ่งใดครับ หื้อพรานหญิงขึ้นไปผ่อแล้ว ยังบ่หันตั๋วด้วยครับ ไม่เจอตัวแล้วครับ แต่มันมีรูอยู่ แล้วนับได้ว่าหนึ่งแต้มนะครับ ถึงแม้หมาจะจับไม่ได้ หรือว่าเราจะไม่ถ่ายให้ดู ก็นับว่าหนึ่งแต้มแล้วครับผม ตะกี้ขึ้นเก๊าปู๊นครับ มันโตนมาบ่ได้บ่ฮู้ ตะกี้ที่ผมมาหาน้องเขาครับ พรานหยีกับพรานหญิงครับ แล้วก็พรานหญิงขึ้นไปไม่มีแลนครับ น่าจะโดด แต่พวกผมไม่เห็นนะครับ หมาผมมาลัดทางนี้แล้วก็ได้กลิ่น แล้วก็มันมาเฝ้าอยู่นี่เป็นชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้ผมเรียกแล้วมันมา แล้วก็มันพามาหาที่รูดินครับ น่าจะเป็นรูเม่นครับ เข้าไปในนี้แล้ว เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ โอ้ โอ้ มา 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 อยู่บ่อยู่ฮู้ได้หมา อยู่นี่จึงแม่นนะ เห็นไหมครับ อยู่ในนู่น หมาเข้าไปในข้างในครับ
Tso ua puv
Puv puv tsis tub
khaus.
Tsej li huv kuv lub. Koj neb kuv tias kis dlha no dlev tsis tshua paub leej os, xuas nto ua nuav nov ntxhab ne. Tsis, tej thaum nyob hov dlev twb tsej tsej dlaj mas tab. Txav kiag xyoob os luag yog. Ntev zog os, has li muaj zus. น่าจะโดนมาครับ แต่พรานยีไม่เห็น หมาผมได้กลิ่นก็เลยดมมานี่ครับ หมาเขาไม่ได้กลิ่น <laughs> หมาเขา 80 หมาผม 90 <laughs> วันนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวลองส่องดูว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองขุดพอแล้ว เดี๋ยวลองขุดพอดูนะครับ <laughs> พอดู
Yeej toom yoo nkaag lawv mus tod, peb txauj thiab zoo cas.
เดี๋ยวดิ บ่ได้กินกะ ขนาด 90% น่ะ หมาเขา 80 70 บ่ได้น่ะ
ลำพูเจ๊ต่ออยู่แล้ว
Cov nqaj mas li. Los. Kuv peb nrov ntxhais mas mas na. Has ni tawm na.
Phun con.
มานี่ มานี่ Tawm ua zus. Cov nqaj, cov nqaj. มา Ntsev dlaus peg.
Kuv saib nqa lub dlaus hlo puab los, txhais tes puab los kuv saib twb tsis plhaw.
Tej thaum thov koj moog kev hab, ua nws ntxov dlev tsis los vaaj de, nyob qab lub plhaw ntawm nuav hab dlev tsis nov hos. Ntshe ya dlev ntawm heev kev nuav.
Kuv saib nkaus tub lug hab hos lej hos.
เจาก้า เจาก้า มานี่ เจาก้า มานี่ เจาก้า หันมาแล้วครับ ดู อยู่ในโพรงมันบ่ออกนะครับ มันเฝ้าครับ <laughs> เจาก้า มานี่ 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 เจาก้า มานี่ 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 หมาไม่ยอมออกครับ ไอ้ จะเข้าไปเห็นไหม โอ้ ดูครับ เฮ้ย <laughs> ไป เออ ดู เอาดีขนาดนี้ เฝ้าดีขนาดตัวนี้นะ ตะกี้มันปะ มันมาขุดรอบแล้ว มันบ่เห่าครับ หรือว่ามันเห่าหมู่ผมบ่ได้ยินครับ ก็เลยตุ๊บไม้แล้วก็ฮ้องมันครับ ตุ๊บมาแต๊บอีกเด้ ตุ๊บมาแต๊บแล้วก็ มันมาหาแล้วก็มันปามาตี้ฮูนี่ครับ โอเค ดึงได้หมาออกก็ดีละ ต้องมัดเอาไว้ครับ ดู ถ้าไม่มัดนี่มันจะแย่งเข้ารูแล้วครับ จ่องค่ะ ทำไมเมื่อกี้ไม่เห่าวะ พรานหยีเข้าไปไหนล่ะ เข้าไปผ่อว่าตั๋วอะหยังนะครับ พรานหญิงกำลังเอาดิน เขี่ยดินออกครับ ดูครับ ดู ดู มันจะไปติ๊กๆ เนี่ย เฮ้ย อยู่เฉยๆ จะไปไหนได้ กูมัดมึงแล้ว เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ เมื่อกี้พรานหยีเขาเก็บ โอ้ กูมาหันนะ เห็นไหมครับ หางมันอยู่นู่น หางมันอยู่นู่นครับ เห็นไหมครับ อยู่นู่น เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอเคครับ โอ้ย ถอยก่อน
ก็เลยจะปูแล้วก็แซ่โทรศัพท์ปูกัน
ปูแล้วโทรศัพท์ เพื่อนๆ ทุกคนนะ สงสัยคลิปนี้คงมีแค่นี้นะครับ ช่วงนี้ก็คงจะมีคลิปพาหมามาเที่ยวป่าบ่อยๆ นะครับ ถ้าอยากดูก็กดติดตามไว้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ